นนนี่ไดอารี่
สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับช่อง Nonny Diary กันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะก็กลับมาพบกับช่วงพัสดุมาแล้วจ้า วันนี้ก็มีพัสดุมาส่งอีกแล้วนะคะ เนื่องจากที่เราอยู่บ้านแล้วก็ได้ช็อปออนไลน์ แล้วก็มีที่ร้านส่งมาให้รีวิวด้วยนะคะ แต่ส่วนใหญ่ก็แบบ ซื้อเองเยอะ <laughs> ชอบช้อปปิ้งมาก วันนี้ก็เลยมีพัสดุมาส่ง3พัสดุนะคะ ก็จะมาแกะกันในคลิปนี้เลย เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่ามีพัสดุอะไรบ้างไปดูกันเลยค่ะ มาเริ่มกันที่พัสดุแบบซองนะคะ ส่งมาจาก IG tit.gif นะคะ นี่เลย นี่เป็น ยางมัดผมนะคะ แบบนี้น่ารักมากๆเลย ก็สำหรับใครนะคะ ที่แบบอยากแต่งตัวแบบน่ารักน่ารักอย่างเงี้ยก็ลองไปดูใน IG กันได้นะคะกิฟด้วยทุกคนน่ารักมากเลยเดี๋ยวติดให้ดู <laughs> นี่ติดแล้วเป็นแบบนี้นะคะเฮ้ยมันเข้ากับชุดในวันนี้เลยทุกคนเป็นแบบโทนสีขาวๆนิดนึงนะคะน่ารักมากแล้วก็จะมีเป็นแบบนี้นะคะ เป็นแบบที่ผูกผมเนาะแล้วก็สามารถเอามาแบบมัดผมได้หรือว่าจะใส่เป็นแบบกำไลเก๋ๆก็ได้เหมือนกันนะคะ เป็นอย่างนี้ อย่างนี้อย่างนี้นะคะ ก็ใส่เป็นกำไลอย่างนี้ก็ได้เห็นไหม ขนๆแบบนี้ด้วยอะแล้วราคาแบบถูกมากๆเลยนะคะ ราคาไม่แพงเลย เป็นอันนี้ด้วยอันนี้เป็นกำไลข้อมือนะคะ นี่ สวยมากทุกคนดู ก็จะใส่ อย่างนี้นะคะนี่น่ารักมากๆเลย ก็ถ้าใครสนใจนะคะ เดี๋ยวเราจะทิ้ง IG ไว้ให้ตรงนี้เลยค่ะ ไปฟอลกันได้เลยนะคะ ราคาไม่แพงด้วยนี่มาดูกันที่พัสดุกล่องต่อมานะคะ อันนี้เป็นพัสดุของที่เราสั่งมาจาก Shopee นะคะไปส่งมาจากร้านนี้เลย เดี๋ยวจะทิ้ง IG ไว้ให้ตรงนี้นะคะเผื่อใครมองไม่เห็นเนาะ ทาดาเคสโทรศัพท์นะคะ คือช่วงนี้เห่อเคสมากแล้วเราชอบเคสแบบนี้มาก จะเป็นเคสแบบซิลิโคนนะคะ มีสีขาวแล้วก็สีฟ้านะคะ นี่นะคะ ราคาถูกมาก อันนี้ซื้อมาในราคา 99 บาทนะคะ คือดีงามมาก Shopee เป็นแอปที่แบบช็อปของได้แบบเยอะมากจริงๆทุกคนและของน่ารักมาก นี่นะคะ อันนี้จะเป็นปลอกใส่ Apple Watch ที่เราสั่งมาเป็นกรอบเนาะ นะคะ อันนี้ซื้อมา 195 บาทนะคะ เป็นแบบพรีเมียมเลย เป็นสี rose gold นะคะ ซึ่งจะใส่กับ Apple Watch เนาะ เพราะว่าตอนนี้เราใส่ปลอกแล้วสีมันไม่เข้ากับสายอะทุกคน นั่นแหละ ก็เลยสั่งมานะคะ สีเหมือนกันนะคะ แต่ว่ามันมีฟิล์มกั้นด้านบนด้วยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะทิ้งชื่อ Shopee ไว้ให้ตรงนี้นะคะ คือข้างบ้านเขาทำอะไรไม่รู้เสียงดังมาก พัสดุกล่องสุดท้ายนะคะ เป็นกล่องใหญ่มากแล้วก็แบบหนักมากๆเลยนะคะ ซึ่งแบบส่งมาเร็วมากเลยทุกคนเพิ่งสั่งไปเมื่อวานก่อนเอง สั่งมาจากร้าน Molly's Blanket นะคะ เดี๋ยวจะทิ้ง IG ไว้ให้ตรงนี้เลย แบบกล่องแบบใหญ่มากจริง เราไปดูคลิปที่แบบคนอื่นแกะพัสดุมาแล้วอยากได้ก็เลยไปสั่งบ้างนะคะ นี่นะคะก็มีอันนี้ด้วย เดี๋ยวขอเกริ่นนิดนึง <laughs> มีเป็นเครื่องดักยุงนะคะ เราไปเล่นกิจกรรมของทางเพจมานะคะ ก็คือแม่ค้ามาไลฟ์ขายของแล้วก็แบบจัดโปรโมชั่นนะคะ แล้วก็มีแจกของด้วย ซึ่งเราก็ได้กิจกรรมมานะคะ เป็นเครื่องดักยุงทุกคน <laughs> เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่า เป็นแบบนี้สีดำนะคะ นี่เลยเป็นแบบนี้ก็เปิดไฟเสียบปลั๊กนะคะ ก็สามารถดักยุงได้เนาะ ก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะสำหรับกิจกรรมสนุกๆเนาะ และของที่เราสั่งมานะคะก็คือนี่ อยากได้มาก เดี๋ยวเรามาดูกัน นี่นะคะ เดี๋ยวแกะก่อน น่ารักมากเลยอ่ะ คือผ้าห่มมีแขนนะคะทุกคน คือแบบเก๋มากเลยเนาะ ปกติผ้าห่มมันก็จะเป็นผ้าห่มธรรมดานะคะ แต่ว่าอันเนี้ยเป็นผ้าห่มที่มีแขนนะคะ เราก็สามารถใส่ในห้องเรียนได้ หรือว่าแบบไปดูหนังอะไรเงี้ย หรือว่าทำงานในออฟฟิศหรืออะไรเงี้ย คือแบบสะดวกมากเลย เราเห็นครั้งแรกคืออยากได้มากนะคะ เพราะว่าเราก็กำลังหาแบบเสื้อหนาวที่ใส่ในห้องเรียนอยู่เนาะ แล้วพอมาเจอเนี้ยคือแบบตอบโจทย์มาก เพราะว่าเราก็สามารถเขียนหนังสือได้ กินน้ำได้อะไรแบบเนี้ย แล้วผ้าห่มก็ไม่หลุดจากตัวนะคะ แล้วสีสวยมาก อันนี้เป็นสีม่วงนะคะ เป็นสีชมพูม่วงแล้วก็ขาวนะคะ น่ารักมากทุกคน ให้ดู แล้วเนื้อผ้าแบบนิ่มมากอะทุกคน รู้สึกอุ่นๆด้วยเนาะ เลย แล้วก็ใหญ่มากๆเลยนะคะ น่ารัก แล้วก็มีนี่นะคะ เป็นสีเทาค่ะ ก็มีอีกสีหนึ่งนะคะ เป็นสีเหลืองพรีเมียม ซึ่งอันนี้จะเป็นรุ่นแบบ soft นะคะ ส่วนตัวนี้จะเป็นแบบพรีเมียม นี่เลย ซึ่งตัวแบบพรีเมียมนะคะ ขนจะนุ่มกว่านะคะ แล้วก็หนากว่า ใส่แล้วก็จะอุ่นกว่าด้วยเนาะ นี่ เป็นพรีเมียมสีเหลืองนะคะ ความรู้สึกคือรู้สึกได้ถึงความอุ่นเลยนะคะ อันนี้คือแบบจะอุ่นกว่า แล้วก็เนื้อผ้าจะแบบนุ่มนิ่ม น่านอนมาก คือถ้าเอาไปใช้ในห้องเรียนไม่ได้เรียนค่ะ ได้นอน <laughs> นี่นะคะ ผมมีแขนน่ารักน่ารักแบบนี้นะคะ สามารถไปหาซื้อได้เลยที่ IG Molis Blanket นะคะ หรือว่าแฟนเพจ Facebook ก็มีเหมือนกันนะคะ น่ารักจริงๆเลยอ่ะ ชอบ ก็หมดไปแล้วนะคะสำหรับพัสดุที่จะมาแกะในวันนี้นะคะ เราจะมีคลิปแกะพัสดุเรื่อยๆเลย เพราะว่าสั่งของไปเยอะมากจริงๆนะคะอันนี้เป็นแค่แบบส่วนหนึ่งของของที่เราสั่งมา แล้วก็ยังไม่พัสดุยังไม่มาอีกประมาณ10กว่ากล่องอะทุกคน <laughs> ก็รอติดตามกันได้เลยนะคะสำหรับร้านไหนใน IG นะคะ ที่อยากส่งของมาให้เรารีวิวนะคะ แกะพัสดุในคลิปช่อง Nonny Diary นะคะ สามารถติดต่อมาได้เลยที่ IG nonny.com_youtuber นะคะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะ ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์แชร์ subscribe ด้วยค่ะ วันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย เฮ้ย น่ารักชอบ